เอาเรียวเอาแรงต้องสู้ชีวิตวันใหม่ เราเจ็บเราก็จำอยู่ที่ไหน ไม่
สังคมหันมามองว่าเกิดอะไรขึ้น นะครับ
ผิดหวังช่างมัน หนึ่งตัวตนหนึ่งคนชีวิต แสนสั้น เจ็บแค่นั้นก็คงไม่ตาย เมฆมน พายุฝนอยู่บนฟากฟ้า
ช่วยกันนำเทียนแห่งแสงสว่างนะคะปัก ด้านซ้ายด้านซ้ายที่ยืนยืนอยู่นะคะขอความกรุณาเดิน เดินมาอยู่ฝั่งนี้ให้หมดเลย
หนึ่งสองสามชูชูครับ อ่าโอเคครับ
ธรรมดาเวลาฟ้าถึงเมฆมน พายุฝนอยู่บนฟากฟ้า
นะคะแล้วเดี๋ยวคุยกันอีกอย่ายืนเลยค่ะเข้ามานั่ง
โอมสักกรมหัตตะเอกมสันติกริยาสุกุมหัตตปราสกิโอมสักกรมหัตตะอุสสักกรมหัตตกริยาสุกุ รูปนามและชีวิต
รูปนามและชีวิต ยาวะนิพพานัง
สรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
ข้า